สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กับในเกม Battle Cat นะครับผม ซึ่งบอกเลยวันนี้เราจะมาตีบอสที่มีชื่อว่า Manic Fire นะครับผมนะเพราะว่า คือจริงๆนะดาวตัวเนี้ยพี่ตีชนะไปตั้งเดือนที่แล้วนะ แต่สิ่งที่พี่ไม่ทำเพราะว่า พูดได้ตรงๆเลย พี่ดองล้วนๆนะคือชนะก่อนที่ตู้อีวาจะมาก่อนด้วยซ้ำนะคือแบบ คือพี่ตีชนะไปนานแล้ว แล้วก็ได้ร่างอีโวมาแล้ว แต่ว่าวันนี้พี่จะมาตีให้ดูซึ่งพี่ก็จะมาสอนการเอาชนะบอสตัวนี้เนาะซึ่งก็นี่คือแมวที่พี่จะเอาไปสู้กับ Manic Fire นะซึ่งบอกเลยด่านยากมากเลยนะ ซึ่งเลเวลแมวพี่ก็จะเขียนไว้กำกับให้ทุกคนดูนะ ก็จะเป็นเลเวลที่แนะนำเอาไปสู้กับบอสนะ เพราะฉะนั้นเราก็ไปเริ่มกันเลยครับผม โดยข้อมูลของบอสนะครับผมตัวนี้มีเลือดทั้งหมด2,680,000นะครับผมนะ ซึ่งเลือดโคตรเยอะคือแบบ buff มาเยอะมากแล้วก็ Attack นะผมนะ32,000 ก็แบบโคตรเยอะนะ คือตีทุกตัวคือตายหมดยกเว้นแมวเกาะที่พี่เอามาก็จะไม่ตายใน one shot ต้องโดน two shot นะ ไม่รู้ว่าพูดถูกหรือเปล่า ซึ่งตรงเนี้ยคุณค่อยๆปล่อยมิคิวไปเรื่อยๆนะ ซึ่งถ้าคุณ timing เป๊ะคุณจะสามารถใช้ไอแมวว่ายน้ำอ่ะตีใส่มันได้สองรอบ ซึ่งด่านเนี้ยพี่จะใช้แมวว่ายน้ำมาตีมันจนตายนะเพราะว่าแมวว่ายน้ำตีแรงกับ floating ซึ่งคุณเห็นอย่างเงี้ยบอสคือตัว floating แล้วก็ตัวสีขาวนะครับผมนะ พยายามปล่อยมิคิวไปเรื่อยๆนะรอจนกว่าเรนดีจะมาก็คือกวางสีขาวแล้วนะ ซึ่งเรนดีเนี่ยมันด่านเนี้ย buff มาเยอะ knockback ประมาณ 30-40 ครั้งนะ แต่ว่าด่านเนี้ยที่จะใช้เคอเรียในการเคลียร์เรนดีเพราะเรนดีแพ้ทางเคอเรียแบบเยอะๆมาก คือแพ้ทาง100%เลยนะ เคอเรียจะตีหมูได้ไก่มาแล้วมาแล้วเรนดีเนี่ยนะ ซึ่งจุดเนี้ยคุณเริ่มเลิกเลย ปล่อยนักว่ายน้ำคือคุณเลิกเลยนะ แล้วไปปล่อยเคอเรียแคทแล้วก็มานิกไอแลนด์แล้วก็ไซบอร์กแคทนะ ปล่อยไปเยอะๆ ห้ามปล่อยตัวละครที่ราคาสูงอย่างเช่นไอแคทซีแฟเรอร์บาฮามุดแล้วก็แมวตาฟ้าอย่าเพิ่งปล่อยนะ ปล่อยเฉพาะเคอเรียมานิกไอแลนด์แล้วก็ไซบอร์กแคทไปเรื่อยๆนะ จนกว่าเรนดีจะตายนะ ซึ่งแอปเปิลเนี่ยพี่จะเอามาเคลียร์หมูสีแดง ส่วนซีแฟเรอร์พี่จะเอามาเคลียร์หมูเอเลี่ยนตัดทรงผมกะลาคอกนะ ส่วนแมวตาฟ้าพี่จะเอามาเคลียร์หมูสีแดงแล้วก็หมูเอเลี่ยนเหมือนกันนะคะแต่ว่าจะเอาเฉพาะตอนที่มีเงิน คือต้องปล่อยจริงๆนะ คือถ้าไม่ปล่อยนี่คือแบบตีไม่ทันแล้วก็จะอาจจะดันจนเราแพ้ได้ ส่วนบาฮามุดนี่ที่พูดได้คำเดียวคือเอามาตีบอสนะ เวลาที่บอสกำลัง recharge เนาะ ตอนที่ไม่มีลูกน้องมาพี่ก็ใช้บาฮามุดตีบอส ถ้าเงินมันเหลือนะ จุดตรงนี้ให้คุณยื้อไปเรื่อยๆนะฮะ คือตีใส่เรนดีไปเรื่อยๆ จนกว่าหมูสีแดงจะมา ถ้าเรนดีมาสองตัวก็ไม่เป็นไร คุณไม่ต้องกลัว Courier สามารถเคลียร์ได้อยู่แล้วเนาะ คือคุณนะไม่ต้องกลัวเลย คือเรนดีมันแทบดันไม่ได้ ถ้ามานิกฟ้าไม่ช่วยตี รอจนกว่าหมูสีแดงจะมาก่อนนะ โอเคครับผมหมูสีแดงมาแล้วนะ ก็ค่อยๆปล่อยแอปเปิลแล้วก็แมวตาฟ้าออกไป แต่ว่าต้องปล่อยตอนที่หมูสีแดงมาใกล้ๆแล้วเลยมานิกไฟไปแบบสักระยะหนึ่งนะ คือถ้าคุณปล่อยตรงเนี้ย มานิกไฟเนี่ยจะตีไม่โดนนะ จะตีแทบไม่โดนมิชิวไม่โดนแมวที่เรา feed เลยนะ จะโดนแค่ตัวสองตัวนะ ก็จะเป็นเรื่องที่ดีมาก แล้วเราก็ทำอย่างนี้ไปจนกว่าหมูสีแดงจะตาย พอหมูสีแดงตายอ่ะคุณก็กลับไปทำเหมือนเดิมก็คือ spawn Courier Cat Manic Island แล้วก็ Cyborg Cat นะ แล้วก็ถ้าเรนดีตายแล้วก็ปล่อย Swimmer Cat ไปโจมตีใส่บอสก็จะมีประมาณนี้นะ pattern นะ ต่อไปแล้วก็รอจนกว่าจะมีมอน ซึ่งมันจะมีมอนมาด้วยนะ ถ้าเราเคลียร์หมูป่าสีแดง ซึ่งมอนเนี่ยเลือดน้อยมากนะ แล้วก็ตอนที่มอนมาคุณปล่อยแบบสุดขีดเลยเพราะว่ามอนอ่ะถึงถ้าเราฆ่าได้อ่ะเราได้เงินโคตรเยอะคือเงินเต็มกระเป๋าถ้าคุณฆ่าได้นะ ซึ่งมอนเป็นตัว floating แพ้ Courier Manic Island แล้วก็ Cyborg Cat แล้วก็ Swimmer Cat มากๆก็คือแบบโคตรแพ้ทางนะ ก็เอามาเคลียร์บอสได้นะมาแล้วมอนนะ ซึ่งตัวเนี้ยคุณก็ค่อยๆปล่อย Swimmer Cat Cyborg Cat Manic Island แล้วก็ Courier ไปตีนะ ถ้าคุณตีโดนนี่ก็คือเงินเต็มรวยเลยนะ คือรวยเละเลยนะ เรียบร้อยเงินเต็มแล้ว12,000นะ ก็จะค่อยๆอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะ คุณก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกว่า จะมีหมูออกมาแล้วคุณก็ปล่อย Courier นี้ไปช่วยตีแมวตาฟ้าช่วยตีบาฮามุดก็เอามาตีบอสอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะจนกว่าบอสจะตายแล้วก็บุกฐานนะแล้วก็จบด่านนี้ได้นะ คุณอาจจะฟังดูอาจจะง่ายนะแต่ว่ามันยากมากๆนะการที่จะเล่นอย่างนี้ได้ คุณต้องมีแมวที่แบบเลเวลสูงๆเลยนะ โอเคนะผมตรงนี้มันก็จะไม่มีอะไรแล้ว มันก็จะกลับเข้าวงจรเดิมๆมันไม่มีอะไรแล้วค่ะมันก็จะมาเรนดีเหมือนเดิมสองตัวเหมือนเดิมเนาะก็ค่อยๆเคลียร์ไปเรื่อยๆนะซึ่งคุณก็พยายามอย่ากดแมวเยอะนะกดแมวเยอะมันจะทำให้เราเสียตังค์แล้วเราจะสู้ศัตรูไม่ค่อยได้นะก็กดไปแค่ไม่กี่ตัว3-4ตัวกดไปเรื่อยๆแล้วก็ตีเรนดีนะซึ่ง Courier ถึงจะตีโดนเรนดีก็ยังตีโดนบอสนะก็ตีไปเรื่อยๆนะคือตีไปจนกว่าบอสจะตายแล้วก็วนๆอย่างนี้นะรอจนกว่าจะมี mini boss ออกมาพอ mini boss ออกมาเราก็ปล่อยตัวละครไปสู้เนาะก็แค่นี้นะ battle แต่ก็ยากเหมือนกันนะแล้วจุดนี้คือจุดที่ผมพลาดนะคืออัพกระเป๋าตังค์ไปเลเวล8แล้วจู่ๆหมูเอเลี่ยนก็ดันโผล่มาแล้วคือเงินพี่เหลือแค่ 4,000 5,000นะทำให้พี่แบบโหตอนนั้นคือพี่ตกใจมากนะคือแบบต้องรีบปล่อยแมวตาฟ้าให้ไวที่สุดแล้วก็ปล่อย Seafarer ไป feed หมูเอเลี่ยนนะซึ่งบอกเลยตอนนั้นนะคือแบบพี่แบบตกใจแล้วแบบไม่น่าทำนะคือแบบถึงตอนนั้นอะทุลักทุเลมากคือแบบเกือบแพ้แต่ว่า ยังชนะได้นะคือแบบดีที่หมูเอเลี่ยนมันโดน freeze บ่อยๆนะทำให้พี่สามารถเคลียร์หมูเอเลี่ยนได้นะถึงจะทุลักทุเลก็ว่าพอเคลียร์ได้อยู่ เพราะว่ามันอีกฝ่ายก็อยู่ห่างไกลทำให้แมตาฟ้าโจมตีใส่หมูเอเลี่ยนได้นะ ก็พยายามอย่าดันหมูเอเลี่ยนไปไกลเนาะก็ให้อยู่แบบระหว่างเลนดีนะเรื่องมันอีกฝ่ายมันอยู่ไกลก็ให้มันอยู่ตรงนั้นไปเนาะมันก็จะไม่ดันต่อนะจนกว่าหมูเอเลี่ยนจะตายเนาะแล้วพี่ก็ตีหมูเอเลี่ยนจนตายได้ซึ่งบอกเลยคือนานมากแล้วก็กลับไปสถานะเดิมก็คือสถานะพี่น้องไม่ใช่สถานะที่เราจะต้องไปตีบอสต่อนะไม่ใช่สถานะพี่น้องนะโอเคนะผมตรงเนี้ยพอไม่มีอะไรมาเงินเต็มปล่อยมาผมตีเข้าไปนะแล้วก็ยิงปืนลีโอให้ไวที่สุดนะยิงไปโอ้ไม่ทันเสียดายนะตรงนี้เสียดายมากๆเลยนะคือมันไม่ทันนะแต่ว่าไม่เป็นไรนะบาฮามุททำ damage ประมาณแสนกว่าๆแล้วก็บอสก็น่าจะใกล้ตายแล้วนะก็ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะรอเลนดีมาแล้วก็รอหมูสีแดงรอมอนรอหมูเอเลี่ยนแค่นั้นนะก็มันก็จะกลับเข้าวงจรเดิมไม่มีอะไรแล้วนะคือบอสมันก็ไม่นั่นเลยนะอย่าให้บอสมาตีฐานเราก็พอแล้วก็อย่าให้มันดันมาลึกเกินไปนะถ้าดันลึกเกินไปเราก็อาจจะแตกได้เนาะก็อยู่แค่ตรงนี้มันก็ไม่มีอะไรยากแล้วเคลียร์เลนดีพอเลนดีตายก็ปล่อยแมวว่ายน้ำไปโจมตีบอสพอหมูสีแดงมาก็ปล่อยแอปเปิลไป feed พอหมูเอเลี่ยนมาก็ปล่อย Seafarer ไป feed มันนะพอไม่มีตัวละครอะไรแล้วเงินเรา max ก็ปล่อยบาฮามุดไปแล้วก็ยิงปืนสกัดบอสแล้วบอสก็จะตายไวมากเลยนะจริงๆมันมีเทคนิคนะก็คือต้องดูว่าบอสอะตีกี่วินะ cooldown ในการโจมตีกี่วิถ้าเรา timing ไปอะบอสเลยคือแบบโคตรดีนะมันจะสวยมากในการตีบอสด่านเนี้ยคือบอสอะด่านเนี้ยมันมีวิธีโกงนะด่านเนี้ยที่บอกเลยที่เคยเห็นวิธีโกงบางคนอะฝรั่งเขาโกงแต่ว่าการโกงมันยากมากนะคือโคตรยากอะคือเขาเหมือนใช้ปืนเนี่ยปืนยิงเลเซอร์แล้วยิงสกัดนะทำให้บอสมันแบบเหมือนโมเดลมันหายไปแล้วบอสแล้วแบบบาฮามุดก็เข้าไปตีบ้านได้แต่ว่าการเล่นอย่างนั้นนะมันยากมากๆคือต้อง timing แบบโคตรเป๊ะเป๊ะแบบ100%นะถึงจะเข้าไปอย่างนั้นได้อะแต่ว่าพี่จะไม่ทำเพราะว่ามันยากเกินไปนะเราก็เล่นแบบปกติอย่างนี้แหละก็เคลียร์ตามที่พี่บอกไปแล้วก็เคลียร์อย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าบอสจะตายถ้ามีมอนก็รีบฆ่ามอนนะให้ไวที่สุดเพราะว่ามันให้เงินเราเยอะมากๆแล้วก็ตอนเจอมอนล่ะกดตังค์ให้ศูนย์ไปเลยกดตังค์ให้มันหมดไปเลยนะเพราะว่ามันก็ฆ่ามอนได้อยู่แล้วพอฆ่ามอนได้แล้วก็เอาเงินมาแล้วพอเอาเงินมาก็เป็น max พอ max บางครั้งหมูป่าแดงมาเราก็ใช้แอปเปิลไป feed มันเนาะก็มีสั้นๆไม่มีอะไรเลยก็พี่ก็ไม่รู้จะพูดอะไรนะว่ามันไม่มีอะไรแล้วนะ timing มันมีแค่นี้เทคนิคมีแค่นี้เลยนะ timing เป๊ะก็คืออาจจะชนะได้ไวกว่านี้ด้วยซ้ำนะคือตัวพี่ timing ไม่ค่อยเป๊ะเท่าไหร่ก็เลยใช้เวลาค่อนข้าง นานนะเพราะว่า timing พี่อะคือแบบทุเรศมากคือไม่ได้ง่ายคือพี่ยังไม่ได้เก่งเรื่อง timing ขนาดนั้นไม่ได้เป๊ะตรงเป๊ะขนาดนั้นนะใคร timing แบบเก่งๆก็ชนะนะชนะไวกว่าพี่ด้วยซ้ำนะอันนี้พี่แค่ทำเทคนิคให้ทุกคนดูนะว่าเทคนิคการเอาชนะ Manic Five เป็นประมาณนี้ใครที่อาจจะเก่งกว่านี้ก็อาจจะเล่นได้นานกว่าพี่ด้วยซ้ำเพราะว่าพี่ก็แค่เล่นให้ทุกคนดูเฉยๆนะ ก็แค่นี้เลยนะมันก็จะไม่มีอะไรแล้วคุณก็แค่ทำไปเรื่อยๆจนกว่าบอสจะตายบอสก็แค่ละ2 ล้านนะคือคุณใช้แมวว่ายน้ำมาตีไปไม่กี่ทีก็ตายเลย แล้วนะแต่ก็ใช้เวลาค่อนข้างนานหน่อยเพราะว่าลูกน้องมันค่อนข้างจะโหดเนาะ ด่านเนี้ยใครที่แบบแมวเลเวลมาถึง40อะคือ อย่าเล่นเลยดีกว่าเพราะด่านนี้เล่นยากมากๆเลยนะคือแบบ ร้านนะพี่ไปเล่นนะพี่ยังแพ้เลยแมวพี่แบบเลเวลแบบโหดๆนะ ability ก็โหดยังแพ้ตัวบด่านนี้เลยคือพี่เคยแพ้ด่านเนี้ยประมาณแบบ 4-5 ครั้งแล้วอะคือหมดธงบ้างเลยบางครั้งหมดธงก็มีนะคือยอมแพ้ตอนนั้นอะแต่พี่ก็มาชนะได้นะก็คือ เมื่อเดือนที่แล้วนะแต่ว่าพี่ไม่ถ่ายไม่ใช่อะไร ดองนะหรือไม่ก็อาจจะไม่ได้อัดคลิปด้วยซ้ำนะจำไม่ค่อยได้เหมือนกัน <laughs> เพราะมันนานแล้วไม่ได้จำแล้วนะเพราะว่า ไม่ได้มีค่านะล้อเล่นนะพี่ก็แค่พูดมุกตลกตลกไปนะ โอเคสำหรับตรงนี้พี่ขอข้ามไปแบบ ไวๆเลยแล้วกันนะเพราะว่ามันไม่มีอะไรแล้วคุณก็แค่ ปล่อยมิชิวไปกันแล้วก็นั่นแหละก็เอากับ รักษากระเป๋าตังค์ไว้เยอะๆแล้วคุณก็จะผ่านด่านนี้ได้นะสำหรับตัวนะที่ว่าด่านนี้เป็นด่านหนึ่งที่ไม่ยากคือว่าง่ายนะที่ว่านะเป็นด่าน Manic ที่น่าจะง่ายเป็นอันดับ2ของพี่นะคือไม่ได้ยากอะที่ว่า Manic Eraser ยากกว่าด่านนี้อีกนะ Manic Mohawk ก็ยากกว่านะสำหรับพี่นะด่านเนี้ย ง่ายมากๆแต่มันง่ายสุดด่านง่ายสุดน่าเป็น Manic Island ที่ง่ายที่สุดด่านเนี้ยเป็นด่านหนึ่งที่รู้สึกว่าเล่นง่ายเกือบที่สุดแล้วในกลุ่ม Manic อะ คือถ้าเทียบนะด่านอื่นอะยากกว่า Manic Macho Lake ยากกว่านะคือแบบ Manic Macho Lake นี่โอกาสเล่นอะยากกว่านี้เยอะนะคือด่านนี้ที่ว่าน่าจะง่ายเป็นอันดับ2สำหรับพี่นะ เพราะว่าถ้าเทียบกับด่าน Manic Eraser อะ Manic Eraser นี่คือโคตรยากอะคือพี่ยังเล่นผ่านไม่ได้เลยนะก็ Manic King Dragon ก็ยังไม่ผ่านเพราะว่า Manic King Dragon เนี่ยต้องมีตัวละคร attack หนักกว่านี้อีกอะก็เล่นไปเรื่อยแล้วตัวเนี้ยเป็นจุดที่ผมพลาดจุดหนึ่งเลยก็คือแบบหมูป่ามันเข้ามาใกล้เกินแล้วแบบพี่เกือบฐานแตกนะแต่ว่าพี่ก็เคลียร์ไปได้เนาะจุดตรงนี้เป็นจุดที่โคตรสวยพอพี่เคลียร์หมูป่าได้พี่เรียกบาฮามุตตอนนั้น Manic ไฟตีดีแล้วพี่ปล่อยบาฮามุตี Manic ไฟตัวแตกทันทีนะผมนะ เรียบร้อยแล้วแล้วจุดตรงนี้คุณก็ดันฐานได้เลยเพราะว่าพอ Manic Five คุณดันฐานแล้วคุณก็ตีฐานสำเร็จนะแล้วคุณก็ชนะทันที เรียบร้อยแล้วผมสำหรับการเอาชนะ Manic Five นะครับผม